ให้พวกเราจะ มาตั้งต้นทำพระป่าเพื่อบูรณะรักษามรดก เป็นโครงการเจริญพระพุทธมนต์ฉลองบูรณะ หลังคาวิหารหลวงพ่อปกรอ พระวิหารวิริยะมงคล มหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์เนาะ ก็ อนุโมทนาแก่พวกทุกท่านเนาะท่านอีกรายการหนึ่งเลยวันนี้ก็เป็นการต่อเนื่อง ก็ฟังนิมนต์อาตมาภาพ ก็ขอ รวบรวมคำสอนหลวงปู่ สอนให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งหลวงปู่สิมพุทธาจาโรพยานสิทธาจารย์ ผู้เป็นอาจารย์ของอาตมาเนาะ เป็นสุดท้ายของการแสดงธรรมแล้วกันเนาะโยมอย่าเพิ่งเบื่อนะ <laughs> เอาไปคิด เนาะเราให้เป็นกำลังใจเพราะรู้อารมณ์ของการบูรณะเนาะมันต้องเหนื่อย คนตั้งต้นกรรมการเหนื่อยต่อการกระทบกระทั่ง เหนื่อยต่อวาจาแดกดัน เหนื่อยต่อวาจา การแสดงความเห็นต้องได้รับผลของการตอบโต้ยังไม่คิดถึง มีบุคคลมากมายที่จะต้องมากระทบกระทั่งทั้งคนดีและคนชั่ว มากมายอยู่ในวงการนี่แหละ พวกเรากันเองนี่แหละ มามีทั้งเอาประโยชน์เห็นผลประโยชน์ทั้ง มาเอาประโยชน์ทางโลกทางธรรม ไม่เอาประโยชน์ทางโลกทางธรรมมาละมาเลิกมาแล้วมาเว้นกิเลสเสียสละ แรงกายวาจาก็มีมากอยู่ ช่วงรอยต่อตรงนี้ คณะกรรมการคณะศรัทธาทั้งหลายคิดเอาเองเนาะ เราจะมาต่อบุญหรือจะมาต่อบาป ถ้าได้บุญนะมหาศาล ได้บาปกันนรกอเวจี <laughs> ขู่ไว้นะโยมขู่ไว้ ตั้งใจดีๆเนาะ ถ้าเราจะเกื้อกูลพระพุทธศาสนานะ ตั้งใจเลยทุกบาททุกสตังค์ ทุกกำลังใจที่เราบำเพ็ญ ไม่ว่าจะเป็นประการใดก็ตามของครูบาอาจารย์ใดก็ตาม เพื่อพระพุทธศาสนาเราจะต่อ ไม่ว่าจะบำรุงพระสงฆ์ ไม่จะบำรุงบูรณะ เจดีย์ปฏิสังขรณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะรักษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประการใดก็ตาม เราจะขอ ทำทุกประการเพื่อเกื้อกูล พระพุทธศาสนาอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป มีครูบาอาจารย์รูปหนึ่งท่านสอนอาตมาภาพว่าแค่นี้แหละ อานุภาพมากมายมหาศาล เหมือนเราได้ กระทำบำเพ็ญแล้วต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนถวายทานนั้นแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เนาะ ข้อคิดอันนี้ได้จากหลวงปู่เปลื้องปัญญาวันโต ท่านบอกว่าอย่าไปดูถูกนะ พระบางรูปท่านเรียน อย่าไปถูกว่าที่บิณฑบาตตามตลาดนะ เรา ใส่บุญใส่บาตรก็คิดถึงอย่างนี้แหละได้บุญเท่ากับ ได้บุญกับได้เกือบเทียบเท่ากับทำบุญแก่พระอรหันต์แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมา พูดเลยไปหน่อยเนาะ <laughs> พูดขยายความไปนิดนึง <laughs> อันนี้ท่านสอนแค่นั้นแหละแล้วเราก็ขยายความไปหน่อยอันนี้ เอาของหลวงปู่สิมนะท่านเขียนไว้ในหนังสือ อาตมาภาพก็ไปติดไว้ที่ป้ายนะ เราซ่อมมา5 ปีแล้วก็ยังไม่เสร็จสักที ก็ประสบปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง ที่นี่อาตมาภาพว่า โอ้โหคณะกรรมการต้องดูเดือดแบบที่วัดอาตมาเยอะ เจดีย์อาตมาสูงแค่18 เมตรพื้นที่โดยปริมาตรมณฑลประมาณ18 เมตร แต่มหาเจดีย์นี่โอ้โหเป็นกิโลหรือเปล่านะ โอ้โห สูง90ถามท่านมงท่านรังสีมันบอกว่าสูงเท่าไหร่94 เมตร อาตมา20 เมตร ที่นี่94 เมตรปริมณฑลส่วนใหญ่ก็แผ่มาเนาะ เท่ากับมณฑปแหละน่าจะ50 เมตรขึ้นแหละอาตมาว่าเนาะ โอ้โหปัจจัยมูลค่าเริ่มต้น100 ล้านบาท เนาะ โอ้ อาตมา บูรณะนะเจดีย์อาตมา18 เมตรสันฐาน6 8 เมตรมีปริมณฑลอีก ประมาณ ทั้งหมดประมาณสัก12 เมตร ยอด18ปริมณฑลตัวเจองค์เจดีย์ประมาณ8สิ้นมูลค่าการก่อสร้าง20 ล้าน18 ล้าน ตอนนี้บูรณะไปแล้ว11 ล้านถ้าประมาณทั้งหมดงบประมาณ11 ล้านตอนนี้ใช้ประมาณ เกือบ10 ล้านแล้ว นี่ บูรณะนะโยม องค์นี้ต้อง50ขึ้นหรือเปล่า โยมเอ้ย ของ <laughs> เห็นใจเลยว่าหาเงินยุคนี้นะ อาตมาภาพกันเลย เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนแรกเขาก็นิมนต์มาบอกว่ามาร่วมเจริญพุทธมนต์ ตอนหลังมามีใบฎีกานิมนต์มาอีกใบหนึ่งบอกว่า ให้มาแสดงธรรมด้วย อาตมาภาพปกติก็ไม่ใช่คนแสดงธรรมเก่งกาจอะไรนักหนาเนาะเนี่ยพูดไปตามเรื่องตามราวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะเป็นธรรมะธรรมโมหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็ปรากฏว่าเห็นใจเนาะหัวอกเดียวกันว่างั้นแล้วกัน กำลังบูรณะมาให้กำลังใจหมู่คณะที่เป็นกรรมการ ทางพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะทางคณะกรรมการ คฤหัสถ์ทั้งหลายเนาะ อย่าได้ย้ออย่าได้ท้ออย่าได้ถอย ทำความดีเนาะ ด้วยความตั้งใจอย่างนี้แหละ พลังใจพลังใจเมื่อสำเร็จมหาศาลมากโยม เป็นอะไรที่ ไม่อาจบรรยายได้เนาะเป็นอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ อาตมาภาพ จะเล่าถึงเหตุการณ์ว่าได้เผาได้มีโอกาสเป็นผู้ดำเนินการบุคคลหนึ่งได้ผู้ดำเนินการเผาหลวงปู่เนาะ แล้วขณะที่เกิดเหตุการเผานี่ อุปสรรคมากมายเมื่อสำเร็จประโยชน์โอ้โหวันเดินออกไปจะไปเยี่ยมโยม เกิดปิติ คุมจิตใจของเราเนี่ยโอ้มันดัน เหมือนใจเราลอย เหมือนตัวเบากายเบาจิตเบา ปิติมันมหาศาลเราคิดว่าเราได้ถวาย ความเคารพโดยการถวาย พระราชทานเพลิงศพโดยการเผาหลวงปู่สำเร็จแล้ว เบื้องต้นโอ้โหตั้งแต่รับภาระมานะอาตมา13 พรรษาเองโยมหนักมากโยม ไม่คิดว่าจะต้องคิดอยู่ว่าถ้าโดนหนัก แล้วคิดจะหนีแล้วปีนั้น อดโดนจริงๆโดนแล้วก็ต้องหันหลังสู้ สู้แล้วก็เกินเผอิญสำเร็จเนาะอาตมาก็เลย ได้รับผลกิริยานั้นคือความเบาใจอิ่มใจ อย่างหาค่าประมาณไม่ได้ทรงตัวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าอารมณ์นั้นจะหายไป มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะบอกว่าตายแล้วไม่เสียดายชีวิตเหมือนกัน ที่ได้พบอานุภาพแห่งความดีตรงนั้น ประมาณนี้ว่าเกิดอารมณ์ประเภทหนึ่ง ถึงแม้มันดับไปแล้วก็ตามเนาะ <laughs> ยังดับยังว่าเอ๊ะถ้าเกิดขึ้นอีกบ่อยๆกูจะดีแน่เลยแต่มันคงไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นให้เราได้บ่อยเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออานุภาพอย่างเงี้ย เล่าให้สู่กันฟัง ว่าเราทำบุญถวายจริงๆจังๆเอาชีวิตเขาแลกด้วยการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสหลวงปู่ท่านรับรู้อานุภาพแห่งความดีที่ท่านสั่งอบรมสั่งสอน จงดลบันดาลให้ศิษยานุศิษย์จงสำเร็จประโยชน์ดังกล่าว ทิ้งหลักธรรมคำสอนมาพูดเลยไปเถิดพอหลวงปู่สิมสุดท้ายไม่กล้าจำมาพูดเนาะ ก็เลยต้องจดมาอ่าน <laughs> สักนิดทั้งที่อาตมาเป็นคนคัด คำพูดนี้ลงในคำสอนหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ไวนิวหนังสือไวนิวเนี่ยแล้วก็ลงเดินแผ่นป้าย 3-4 แห่งแล้ว เวลาเดินก็เห็นทุกวันทุกวันเนาะเวลา ติดไว้หน้าวัดนี่ละโยม บนวัดก็ติดอีกป้ายหนึ่งเนาะระหว่างกลางทางเดินก็ติดอีกป้ายหนึ่ง3 ป้ายนะโยมเนี่ย คำสอนหลวงปู่ท่าน ทิ้งไว้ให้คิดเนาะทิ้งไว้ให้พวกเรา ช่วยกันพิจารณา ท่านว่าไปอย่างนี้นะคัดมาย่อๆจากหนังสือพุทธาจารวาท อย่าปล่อยให้ วัดเสื่อมโทรม เป็นการไม่สมควร เมื่อไม่สุดวิสัย ก็จงบูรณะไว้ ในวัด ไม่ใช่โทษทีให้จัดปฏิสังขรณ์ ไม่ว่าอารามใด ศรัทธาญาติโยมอย่าทิ้งอย่าดูดาย เพราะไม่โยม <laughs> หากผู้ใดทิ้งวัดหากผู้ใหญ่ทิ้งวัดเนาะ ก็เปรียบเหมือนปล่อยให้เด็กรุ่นหลังตาฟาง จริงหรือเปล่า ควรรักษาไว้ อย่าให้เสื่อมโทรมทนุบำรุงไว้ มิให้เศร้าหมอง คำพูดสุดท้ายนี้สะเทือนใจมากนะ เปรียบเหมือนว่าเราได้รักษา ตาของปวงชน ผู้หันเข้ามาหาแสงสว่างแห่งดวงธรรม จบ เนาะ <laughs> ขออานุภาพอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออานุภาพแห่งพระธรรมคำสอน ขออานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์สาวก จงดลบันดาลให้หลักธรรมคำสอน ที่เป็น ตัวแทนแห่งองค์พระศาสดาจารย์ ยังมีหลักธรรมและวินัยสมบูรณ์ จงปกปักรักษาญาติโยม ให้สำเร็จประโยชน์มีอานุภาพแห่งคุณค่าแห่งความร่มเย็น ดำรงจิตใจให้มีความสุข ทุกขณะทุกสติทุกเวลา ที่เรามีลมหายใจ ระลึกตัวรู้อยู่ รู้ใจ นั่นคือสมบัติอันแท้จริง ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฝากไว้ให้พวกเรา ดูแลรักษามัน อย่าให้มีมลทินเศร้าหมอง ก็ขอให้ประสบความร่มเย็นตลอดไปทุกประการเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สา